ตะวันออกฟิล์ม ภูมิใจเสนอ ภาพยนตร์ สารคดี ครั้งแรกในชีวิตพิชิตเขาคิชฌกูฏ ตอน 4 เสนอเป็นตอนจบ แสวงบุญ ปฏิบัติธรรม ตามรอยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า 4 ปีผ่านไป วัดเขาตะแบก จากวันนั้นถึงวันนี้ ทำให้ผมรู้ว่าการใช้ชีวิตที่เรียบง่าย สงบสุข ทำให้จิตใจเราเบิกบาน ผ่องใส ไม่เป็นทุกข์ นั่นคือความเพียรพยายามที่จะประพฤติตนให้ตั้งมั่นอยู่ในองค์แห่งธรรม แสวงหาหนทางในการดับทุกข์ นั่นคือทางสายกลางที่ดีสำหรับผม การมาปริ หลบวิเวกในป่าเขาลำเนาไพร เป็นสิ่งที่ดี ไม่วุ่นวาย ไม่คิดเรื่องสิ่งต่างๆ ขอเพียงเรามีสติ มีศีลที่ปกติ ไม่โหยหาอดีตที่จดจำ จงอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด แต่นั่นก็คือ จุดเริ่มต้นของการแสวงบุญ ที่จะปฏิบัติธรรมตามรอยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่จะหลุดพ้นแห่งพันธนาการ คือบ่วงแห่งกรรมนั่นเอง การได้มาวิปัสสนา เพื่อยกระดับจิตใจของเราให้ดียิ่งขึ้น ด้วยอาศัยทำความดี ความเพียร เพื่อยกระดับกรรมฐานให้ตั้งมั่นในจิตใจ จะได้เกิดปัญญา จะส่งผลให้เราอยู่เป็นสุข ไม่ทุกข์ร้อนในจิตใจ สิ่งใดๆในโลกนี้ล้วนแต่เป็นของไม่เที่ยง มีเกิดขึ้นแล้วดับไปเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนของเรา ไม่มีอะไรที่แน่นอนและยั่งยืน วัดกระทิง เขาคิชฌกูฏ บริเวณลานพระศิวลี